إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย จงยำเกรง จงตักวาต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงเถิด เพราะการยำเกรงการตักวาต่ออัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างแท้จริงนั้น จะทำให้เราประสบความสำเร็จ ทั้งในโลกดุนยานี้ และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงปรารถนาต้องการจากปวงบ่าวของพระองค์นั้น ให้ปวงบ่าวของพระองค์นั้นได้ยึดถือปฏิบัติในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสั่งใช้ และให้พวกเขาเหล่านั้น ได้ออกห่าง จากบรรดาสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงต้องห้าม และการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบรับจากบรรดาปวงบ่าวของพระองค์ คือการงาน ที่ถูกปฏิบัติ ด้วยหัวใจที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ในซูเราะห์อัลอิมรอน อินนามายะตะกับบะลุลลอฮุมินัลมุตตะกีน แท้ที่จริง พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงตอบรับ บรรดาการงานทั้งหลายการปฏิบัติอิบาดะห์ จะถูกจำกัด นะครับจะถูกจำกัดด้วยกับ บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเราได้มองเห็นภาพในยุคปัจจุบันนี้ เราก็จะเห็นได้นะครับว่า บรรดามนุษย์ผู้คนทั้งหลาย ก็พยายามในการเสาะแสวงหาซึ่ง การปฏิบัติอิบาดะห์ บางครั้ง ปฏิบัติโดย ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไม่รู้ บางครั้งปฏิบัติอิบาดะห์ บนพื้นฐานของ กระแสคนส่วนใหญ่ได้ปฏิบัติ บางครั้งปฏิบัติ โดยไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษา เหล่านี้คือสิ่งที่ เราทั้งหลายจะต้อง กลับมาทบทวนกลับมาตรวจสอบว่าการปฏิบัติอิบาดะห์ของเรา ในขณะนี้ ที่เราหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์หวังในความกรุณา จากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะตอบรับการงานของเราเนี่ย การงานของเราที่ได้ปฏิบัติในขณะนี้เป็นการงานที่ ได้ตรง สอดคล้อง กับบทบัญญัติที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับได้ทรงบัญญัติไว้หรือไม่ ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะฮ์เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาในหนังสือมัจมูอ์อัลฟะตาวา ท่านได้อธิบายอายะห์หนึ่งในซูเราะตุลฟาติฮะห์ ซึ่งเป็นอายะห์ที่ บรรดาผู้คนทั้งหลายอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า อ่านทุกๆวัน อ่านทั้งในละหมาดฟัรดูและละหมาดซุนนะห์ต่างๆนั่นก็คืออายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งให้เรานั้นได้วิงวอนขอต่อพระองค์ อิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีม ท่านชัยคุลอิสลาม อิบนุตัยมียะฮ์ เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวว่า กุลลุอับดิน มุตตัรรุนอิลามักซูด บิฮาซัดดุอา บ่าวทุกๆคนนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เขานั้นจะต้อง ไปให้ถึง เป้าประสงค์ของการขอดุอาในอายะนี้ คำว่าไปให้ถึง หมายความว่าเขานั้นจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาขอจากอัลลอฮ์ วันนี้เราขอทางนำ เราขอหนทางที่เที่ยงตรงหนทางที่มันไม่คดเคี้ยว ที่ไม่เอ็นเอียงไปซ้ายไปขวา เราขอทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้เข้าใจ อย่างแท้จริงแล้วหรือไม่ครับพี่น้องว่า ทางนำคืออะไร หนทางที่เที่ยงตรงที่เรา จะยึด การยึดมั่นการยืนหยัดในศาสนานั้นจะต้องยืนหยัดอย่างไรยึดมั่นอย่างไร หรือณวันนี้เรายืนหยัดตามอารมณ์ตามอำเภอใจ บนพื้นฐานของความไม่รู้ ไม่ใช่ครับพี่น้อง ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะฮ์ เราะฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านจึงได้กล่าวว่า วะลานะญาตมิลอาซาบ จะไม่ปลอดภัยจากการลงโทษ ไม่ว่าจะในโลกอาลัมบารซัคหรือว่าใน วัลกิยามะห์จะไม่ปลอดภัย เว้นแต่ อิลลาบิฮาซิฮิลฮิดายะห์เว้นแต่จะต้องด้วยกับทางนำที่อยู่ในอายะห์นี้ ดังนั้นเราวิงวอนขอจากอัลลอฮ์อิฮดินัสซิรอฏัลมุสตะกีม เราขอทางนำขอหนทางที่เที่ยงตรง ให้พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาทรงชี้แนะ ทรงนำทางทรงให้ทางนำแก่พวกเราสู่หนทางที่ถูกต้องหนทางที่เที่ยงตรง จะไม่ปลอดภัยจากการลงโทษ เว้นแต่จะต้องอาศัยทางนำในการขอดุอาซึ่งอยู่ในอายะนี้ วะลาฮุซูลุอิลัสซะอาดะอิลลาบิฮ และท่านชัยคุลอิสลาม อิบนุตัยมียะฮ์ เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ท่านได้กล่าวว่า และจะไม่บรรลุถึงความสุข จะไม่บรรลุถึงความสุข เว้นแต่จะต้องด้วยกับ ทางนำและหนทางที่เที่ยงตรงที่เราวิ่งวอนขอจากอัลลอฮฺตะอาลาในอายะนี้ ดังนั้นใครก็แล้วแต่ ที่การยึดมั่นในศาสนาของเขานั้น ได้เฉไฉออกไป ได้เอนเอียงออกไป ปฏิบัติอิบาดะห์โดยไม่มีจุดยืนไม่มีการยืนหยัดตามกระแสของคนส่วนใหญ่ เขาพูดถึงเรื่องอะไรเขาปฏิบัติถึงเรื่องอะไรกันเป็นส่วนใหญ่ ก็ตามคนส่วนใหญ่ ความสุขจะไม่ประสบกับเขา แต่ในทางกลับกันความสุขจะประสบกับบรรดาผู้ที่ยืนหยัด และยึดมั่นในอันอิสลามที่ถูกต้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในซูเราะห์อิบรอฮีมอายะห์ที่27 ยุซับบิตุลลอฮุลลซีนะอามานูบิลกอลิซาบิติฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์ วะยุฎิลลุลลอฮุซซอลิมีนวะยัฟอะลุลลอฮุมายะชา อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าพระองค์นั้น จะทำให้มั่นคง จะทำให้ใครมั่นคงกับพี่น้อง อัลลซีนะอามานูบรรดาผู้ศรัทธา จะทำให้ผู้ศรัทธานั้นมั่นคงยืนหยัด ด้วยกับอะไรครับพี่น้องบินเกาลิซาบิต ด้วยกับคำกล่าวที่มั่นคง คำกล่าวที่มั่นคงในอายะนี้คือกะลิมะตุตเตาฮีดลาอิลาฮะอิลลัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลามะบูดะบิฮักกิลอิลลัลลอฮ์ ฟิลฮายาติดดุนยาเมื่อไรครับ ในโลกดุนยานี้ ในโลกดุนยานี้ ผู้ศรัทธาเท่านั้น ที่ยืนหยัดในกะลิมะตุตเตาฮีดยืนหยัดในสุนนะห์นบี อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงช่วยเหลือพวกเขา ให้มั่นคงให้ยืนหยัด ในหนทางที่เที่ยงตรง ฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์และในโลกอาคิเราะห์ ซึ่งบรรดานักตัฟซีรได้อธิบายว่า ในอายะนี้นั้น หมายถึงอายะที่27ของซูเราะห์อิบรอฮีม บ่งบอกว่าการยืนหยัดความมั่นคงยึดมั่นในอันอิสลามนั้น อัลลอฮฺตะอาลาจะทรงให้ผู้ศรัทธายืนหยัดตั้งแต่อยู่ในโลกดุนยา จนกระทั่ง เขาได้กลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลา และในโลกอาลัมบารซัคเช่นเดียวกัน อัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขายืนหยัด มั่นคงในคำตอบที่เขานั้นจะถูกถามจากบรรดามลาอิกะห์ ตลอดจนในวันกิยามะห์ ตลอดจนในวันกิยามะห์ วันแห่งการฟื้นคืนชีพ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้ผู้ศรัทธานั้นได้ยืนหยัดได้มั่นคง ซึ่งเป็นเหตุที่จะ ข้ามสะพานซิรอตอย่างรอดปลอดภัยในวันกิยามะห์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังได้กล่าวอีกครับพี่น้องใน ซูเราะตุลอัมบิยาอายะห์ที่1อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอิกตะรบะลินนาสฮิซาบุฮุมวะฮุมฟีฆอฟละติมุอริดูน ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาหามนุษย์แล้ว อะไรใกล้เข้ามา ฮิซาบุฮุม การคิดบัญชีครับพี่น้อง การสอบสวน การคิดบัญชี ใกล้เข้ามาแล้ว วะฮุมฟีฆอฟละติมุอริดูน ซึ่งมนุษย์ต่างอยู่ในสภาพที่ฆอฟละห์ละเลยเพิกเฉย มุอริดูนแล้วก็ผินหลังให้กับศาสนาของอัลลอฮ์ นักตัฟซีรได้อธิบายว่าอายะนี้คือเป็นอายะที่กล่าวถึงมุนคิรี อัลบะซ ผู้ที่ปฏิเสธวันแห่งการฟื้นคืนชีพ ถึงแม้ว่าอายะนี้นั้นได้ตำหนิ แก่บรรดาผู้ที่ปฏิเสธต่อวันแห่งการฟื้นคืนชีพ แต่มันเป็นข้อตักเตือนสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่พวกเขานั้นได้ประกาศว่า เชื่อมั่น ต่อโลกอาคิเราะห์เชื่อมั่นต่อวันแห่งการฟื้นคืนชีพเชื่อมั่นในวันแห่งการสอบสวน ประกาศออกมา แต่พอกลับไปดูในพฤติกรรมในการกระทำในการตระเตรียมในการสร้างผลงานในโลกดุนยานี้ กลับแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอ กลับแสดงให้เห็น ถึงการศรัทธาต่อโลกอาคิเราะห์ที่มีความบกพร่อง ก็เพราะว่าอีมานนั้นไม่ใช่เพียงพูดประกาศออกมาเพียงอย่างเดียวครับพี่น้อง อัลอีมานุอินดะอะลิสุนนะห์ อีมานของชาวซุนนะห์ก็คือนุตกุนบิลลิซาน ต้องประกาศออกมาด้วยกับวาจาด้วยลิ้น หลังจากนั้นวะอ์ติกาดุบิลกัลบ ในขณะที่กล่าวประกาศด้วยวาจาต้องเชื่อมั่นด้วยหัวใจ วัลอามัลุบินจาวาริฮ และจะต้องปฏิบัติด้วยกับอวัยวะด้วยครับพี่น้องนี่คือ อัลอีมานนี่คือหลักศรัทธาของอะห์ลุสซุนนะติวัลญะมาอะห์ ดังนั้น อายะนี้จึงเป็นอายะที่เป็นข้อเตือนสติให้กับพวกเรา อย่าให้เรานั้นได้เป็นผู้ที่ละเลยในหลักการของศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การละเลยในเรื่องของการปฏิบัติอิบาดะห์ วันนี้เราต้องการให้สังคมของเราเข้มแข็ง เริ่มจากครอบครัว หลังจากนั้นสังคมในหมู่เก็มของเรา ในระดับประเทศ ในระดับอุมมะห์ เราต่างหวังที่จะให้สังคมของเรา อุมมะห์ ประชาชาติของเราเข้มแข็ง แต่สิ่งที่เราจะต้องตั้งคำถามต่อมา จะเข้มแข็งด้วยกับอะไร จะเข้มแข็งด้วยกับจำนวนคนที่มากอย่างเดียว แต่ไม่มีคุณภาพกระนั้นหรือ จะเข้มแข็งด้วยกับทรัพย์สิน ด้วยกับเงินล้าน แต่ไม่มีความเข้าใจศาสนากระนั้นหรือ ในสุนันของอิหม่ามอันนะซาอี เราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา หะดีษที่รายงานจากท่านซะอ์ อิบนุอบีวักกาส รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลุลลอฮิ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า อินนะมายันซุรุลลอฮุบิฮาซิฮิลอุมมะห์ แท้ที่จริง อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะช่วยเหลือแก่อุมมะห์ แก่ประชาชาตินี้ คำว่าประชาชาตินี้ ก็คือประชาชาติที่ตอบรับคำเชิญชวนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แน่นอนครับพี่น้อง ประชาชาติอิสลามถูกทดสอบมาโดยตลอด ถูกทดสอบในหลายๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นมุซีบะห์ทางดุนยา ตลอดจนมุซีบะห์ในเรื่องศาสนา แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยืนยันว่า อัลลอฮ์จะช่วยเหลือประชาชาตินี้ แต่คำถามคือด้วยกับอะไร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวต่อไป บิฎออีฟิฮา ด้วยกับคนที่อ่อนแอ บรรดานักวิชาการได้อธิบายหะดีษบทนี้ว่า ด้วยกับคนที่อ่อนแอก็คือ บรรดาผู้ที่ยากจนจากบรรดาผู้ศรัทธา ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะอ่อนแอในด้านทรัพย์สิน อ่อนแอในด้านกำลัง แต่อีมานของพวกเขานั้นเข้มแข็ง บิฎออีฟิฮา บิดะวะติฮิม วะศอลาติฮิม วะอิคลาซิฮิม และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อไปว่า ด้วยกับการขอดุอาของพวกเขา การละหมาดของพวกเขา ตลอดจนความบริสุทธิ์ใจในการปฏิบัติอิบาดะห์ของพวกเขา วันนี้เราอย่าดูถูกนะครับพี่น้อง เราอย่าดูแคลนบรรดาคนยากจนจากบรรดาผู้ศรัทธา การขอดุอาของพวกเขา การละหมาดของพวกเขา นักวิชาการได้กล่าวว่าการละหมาดของบรรดาคนยากจน หมายถึงว่า พวกเขานั้นฟะอัดดู อัสศอลาตะกะมาอารมะฮุมุลลอฮ์ พวกเขาได้ละหมาดดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงสั่งใช้ อย่างไรคือการละหมาดที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงสั่งใช้กับพี่น้อง ละหมาดทั้งภายในและภายนอก ภายในมีความคุชูอะ ภายนอกจะต้อง ถูกต้อง สอดคล้อง ตรงกับสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นเมื่อการอิบาดะห์เมื่อการละหมาดได้สอดคล้องได้ตรงและมีความบริสุทธิ์ใจ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบรับเพราะการละหมาดเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ณวันนี้เราด้อยค่าณวันนี้เราไม่เห็นความสำคัญ เราบอกว่าณวันนี้ฉันละหมาดฟัรดู ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ฉันไม่เอาแล้วละหมาดสุนนะห์ต่างๆฉันเก่งแล้วฉันพอแล้ว นี่คือความคิดของบางส่วนของพี่น้องมุสลิม ที่เราจะต้องสร้างความเข้าใจให้ถูกต้องแก่พวกเขา มีหะดีษอยู่บทหนึ่งครับพี่น้อง ในมุสนัดของอิหม่ามอะห์มัด ในบันทึกของอิหม่ามติรมิซีท่านเชคอัลบานีเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาได้กล่าวเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ในหนังสือซอฮีฮุลญามิอะ หะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอัวละ แท้จริงสิ่งแรก มายุฮาซะบุบิฮิลอับดุเยามัลกิยามะติมิลอามัลิฮิศอลาตุฮุ แท้จริงสิ่งแรก ที่บ่าวนั้นจะถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์ หมายถึงในระหว่างการงานระหว่างบ่าวกับอัลลอฮ์ นั่นก็คือการละหมาดนั่นเอง การละหมาดของบ่าวจะถูกสอบสวนเป็นเรื่องแรกในวันกิยามะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ฟะอินศอละฮัต เมื่อการละหมาดมันถูกต้องการละหมาดอยู่ในสภาพที่ดีการละหมาดเป็นที่พอพระทัยจากอัลลอฮ์การละหมาดฟัรดูไม่มีข้อบกพร่อง ฟะกัดอัฟละฮะวะอันญะฮะเขาได้ประสบชัยชนะเขาได้ประสบความสำเร็จแล้ว แต่ปัญหาณวันนี้ ที่เราบอกว่าฟัรดูของเราดีแล้วเยี่ยมแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว เราลองตรวจสอบให้ดีสิครับพี่น้อง เราลองตรวจสอบการละหมาดฟัรดูของเราให้ดีสิครับ เราละหมาด ตามใคร ตั้งแต่ตักบีเราะตุลอิหรอมบางคน10 ปีที่แล้ว เรียนรู้มา ไม่เคยเพิ่มเติมความรู้ในเรื่องของการละหมาดเลย เพราะคิดว่าตัวเองเก่งแล้วพอแล้ว อัซการต่างๆที่นบีอ่านกี่บทในขณะรุกัวในขณะสุญูด ตะชะฮุดนบีอ่านกี่บทกี่สำนวนไม่เคยศึกษาเลย ดุอาอิสติฟตาห์ที่นบีอ่านกี่สำนวนไม่เคยศึกษาเลย นั่นคือสุนนะห์ต่างๆในการละหมาดแต่สิ่งที่เป็นความสำคัญยิ่งไปกว่านั้นละหมาดก็ไม่ตรงต่อเวลา เราบอกว่าการละหมาดฟัรดูของเราเยี่ยมแล้วดีแล้ว นี่คือความเข้าใจของเราเอง แต่เมื่อท่านนบีได้กล่าวว่าหากการละหมาดของบ่าวดี อยู่ในสภาพที่ดีเยี่ยม เขาได้ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ วะอิน ฟะซะดัตแต่ถ้าหากว่ามันเสียหาย ละหมาดฟัรดูเสียหาย มีความ ประสบกับความเสียหายคือละหมาดนั้นเป็นไปไม่ได้เป็นไปตามที่อัลลอฮฺตะอาลาต้องการ ฟะกอดคอบะวะคอซิรอ ละหมาดนั้นหายนะ การละหมาดนั้นหายนะการละหมาดนั้นขาดทุน ฟะอินินตะกอซอ อิฎอตินชัยอุน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อไปว่า แต่ถ้าหากว่ามีความบกพร่อง เสียหายกับบกพร่องต่างกันเสียหายนี่คือเสียหายไปเลย แต่ถ้าหากมีข้อบกไม่ คบแต่คนรวยคบแต่คนมีตำแหน่งมีหน้าตา คนยากจนจากผู้ศรัทธาด้อยค่าดูถูกดูแคลน ซึ่งท่านนบีก็ได้แจ้งข่าวดีว่าอัลลอฮ์นั้นจะช่วยเหลือ บางครั้งเรื่องไกลตัวเรามองเป็นเรื่องไกลตัวบางครั้งเรื่องไกลตัวเรามองข้ามเราไม่คิดที่จะนะครับพัฒนาเราไม่คิดที่จะแก้ไขดังนั้นนี่คือสิ่งที่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทั้งหลายนั้นจะได้ตรวจสอบจะได้ใคร่ครวญเพราะการอิบาดะห์ของเรานั้นหากไม่มีความบริสุทธิ์ใจหากไม่ตรงกับสุนนะห์นบีนะครับก็ถือว่าเป็นการอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาจะไม่ถูกตอบรับพี่น้องให้พิจารณาง่ายๆแต่เชคอิบนุอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวว่าให้พิจารณา6ประการในเรื่องอิบาดะห์ องค์ประกอบ6ประการ หนึ่งก็คืออัสซะบับ เราจะทำอิบาดะห์ใดมีสาเหตุไหมสาเหตุนี้จะต้องมีตัวบทหลักฐาน มีตัวบทหลักฐานสั่งใช้ไหมหากไม่มีหยุดครับ เพราะศาสนาจะต้องอัลวะกอฟูอัตเตากีฟจะต้องหยุดที่ตัวบทหลักฐาน อย่าดื้อ ในการปฏิบัติในสิ่งที่ไม่มีตัวบทหลักฐาน วันยินชนิดของมันนี่ศาสนาระบุอย่างไรชนิด ปฏิบัติอิบาดะห์เนี่ยชนิดของมัน หลักฐานระบุอย่างไรวัลกัดรปริมาณศาสนาระบุมีบทบัญญัติว่าอย่างไร วันไกฟียะห์วิธีการศาสนาระบุอย่างไร ให้เราได้พิจารณาว่ามีตัวบทหลักฐานบอกหรือไม่ ตลอดจนอัซซามานวัลมะคานอัซซามานคือเวลามีบทบัญญัติมีตัวบทหลักฐานบอกให้เราทำตอนไหนวันมะคานในเรื่องของเวลาเราทำที่ใดแล้วนี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาเพื่อให้การอิบาดะห์ของเรานั้นได้ถูกต้องสอดคล้องกับหลักการของศาสนาสอดคล้องกับบทบัญญัติของอิสลามและเป็นอิบาดะห์ที่จะถูกตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูกอลีฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูกานะฆัฟฟารา الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو يتولى الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين أما بعد وقد قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.